วันนี้เราจะมาที่สตู SPD และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ผมจะทำการเปลี่ยนตู้ตะพาบบินเพราะว่าตู้ตะพาบบินครั้งที่แล้วเดอะสแน็คมันทำลายไปแล้วและนี่คือเวอร์ชันอัปเกรดเราได้ทำตู้หมูกระทะบินและที่แรกที่ผมจะเอาตู้ไปลงนั่นก็คือสตูของ SPD ผู้ให้ No 1คนขอมาเยอะมากเลยเนี่ยโดยผมจะรังสรรค์การย่างหมูที่อร่อยที่สุดให้กับทาง SPD ได้ลองลิ้มรสและได้รับประทานกันอย่างสะดวกสบายเพราะไม่ต้องย่างเองตู้เราจะย่างให้โอ้ยจะสบายอะไรขนาดนั้นและในระหว่างที่ผมกำลังรีบย่างก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นโอ้ยพระเจ้าไฟลุกนี่มันตู้ไฟบินหรือเปล่าเนี่ยซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไง SPD จะชอบหรือไม่กด subscribe เด้อแล้วไปดูกันเลย14 ล้านเมื่อไหร่จะถึง โอเคครับผมตามคำเรียกร้องให้เรามาตั้งตู้ตะพาบบินที่สตู SPD ครับแต่ตู้ตะพาบบินของเราตอนนี้พังเรียบร้อยเพราะเดอะสแน็คนะครับผมเลยเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่เป็นสิ่งที่พวกเราชอบกินแล้วผมได้ทดลองทำน้ำจิ้มเว้ยแล้วมันอร่อยมากๆผมทำเอง
เฮ้ย พี่ทำเองอร่อยเองเหรอเฮ้ย
ผมปรุงแล้วก็ให้ทีมงานได้กินแล้วผมอยากให้ที่นี่ได้กินนะครับผมจะมาทำเป็นตู้อันใหม่ครับนำเสนอคือ ตู้หมูกระทะบินทุกคน
มันบินออกมาไง
มันโอ้เดี๋ยวมันบอกว่าเนี่ยบิน
อ๋อโอเค
ออกมา
อ๋อ
มาดูกันว่าตู้หมูกระทะบินนะครับจะสั่งอะไรกินได้บ้างนะรอติดตามรอดู
แค่พี่ก็คือมันออกมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวผมทำให้เท่ๆรับลูกค้านะ
เดี๋ยวผม ได้ครับเดี๋ยวผมเป็นเด็กร้าน
เด็กร้าน
เด็กร้าน
นะไปโอเค
ได้
ตู้หมูกระทะบินเดอะสกากาแอดแอนแอดแอนแอดแอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่บี้ส่งตู้มาที่นี่เลยพี่
เฮ้ย ตู้
เฮ้ย
เป็น
เต่าบินนี่หว่า
ตู้ใหม่นะ
ไอ้รุ่นหมูกระทะบินรุ่นใหม่มีกลิ่น
เฮ้ย
เฮ้ยมันน่ากินยังวะ
ด้วยนะตู้เนี่ยทำไมตู้มันมีกลิ่นวะ
กินแบบไม่ไหม้อ่ะ
กลิ่นหอม
เฮ้ย
ข้างในมีศพอ่ะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อไม่มี
ไม่ใช่ตู้พระบิดา
อ๋อไม่ใช่ครับ
เปิดมาเป็นพระบิดาก็ไม่เอา
นี่ไงพระบิดานี่
ไม่ใช่
ต้องสั่งแล้วล่ะเพื่อน
สั่งเลยครับกดได้เลยฮะ
กิน
สั่งได้เลยเหรอ
สั่งได้เลยครับลองจิ้มดู
มึงก่อนเลยอะ
มึงเผื่อเดี๋ยวของมันไม่ดี
เปิดเลย
เฮ้ยของดีกูจะหมิ่นตู้
มินไว้ก่อน
พี่ดิเฮ้ย
เอาหมูพริกไทยดำหมูหมาล่า
โห
หมูทองคำ
หมูทองคำก็มา
ใช่ครับ
เอาอะไรดีวะหมูสามชั้น
อ่า เรากดอีกครับเรากดอีกทีนึง
อะไรวะ กดอันนี้แล้วเด้งอันนี้
ดู
อยากให้กินกุ้งไงอยากให้
ตู้รวน
อ๋ออยากให้กินกุ้ง
กินกุ้ง ใช่
งั้นเอากุ้ง
ตู้รวน
ก็มึงยังไม่กดเลยโอ้
มันรู้ใจ มันรู้ว่าจะกินปลาหมึก
ตู้แยกน้ำจิ้มเอาทำไมลงราดน้ำจิ้มอ่ะ
เพราะว่า
เอามึงกดลั่น
อ๋อพูดผิดแล้วก็แยกน้ำจิ้ม
เฮ้ย
เอา เอากดเพื่อชำระเงินตู้นี้ทอน
ทอนครับเดี๋ยวลงทอนครับ
ต้องบอกตู้ก่อนเดี๋ยวแม่งทอนผิด
ไม่ผิด
500โอเคอุ้ยรอแค่200วิเองอ่ะมันค้างอ่ะทำไมเวลาไม่วิ่งอ่ะ
ไม่ค้างไม่ มาแค่บอกเฉยๆครับ
อ๋อ
บอก
คนนี้มันแก้ตัวเก่ง
ไม่ได้แก้ตัว
เฮ้ย
เป็น spy ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เป็น spy เปล่า
ผมไม่ได้เป็นสไตล์ผม
เดี๋ยว
นี่ไงต้องทอนถูกไหม
มันบอก185เกินมา5 บาทตู้นี้ดีว่ะ
เฮ้ยก็กำไร
ก็ตะกี้บ่นเขาเยอะเขาก็แบบตอบแทน
แลกเหรียญไม่ทันแหละโอเคเอา
ใช่ไม่
โอเคเอาไปต่อ
ไม่มึงขาดทุน5 บาท
ทำไมวะ
มันต้องทอน315
เออว่ะอยู่กูตกเลขแม่งขโมยตังค์อ่ะ5
ทวงดิทวง
ไม่ได้ขโมย
บาท ตู้ขาด5 บาทตู้ เอ้ยให้10 บาทเลย
เสิร์ฟได้
เชดอุ้ยมีทองด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหว่าไม่คุ้มอ่ะ 185
185
โอ้ย
เฮ้ยมีทอง
คุ้ม
อ๋อมันแพงทอง
ใช่ครับ
ทองสตูมั้งมันอ่ะ
ไม่รู้
โอเคได้แล้วฮะเดี๋ยวชิมก่อน
ชิมดิ
ต้องชิมเลยเหรอ
ต้องชิมเลย
ชิมได้เลยครับ
ผมมีน้ำซุปด้วย
โอ้โหมึงดูหมึกดินี่หมึกหิ่งห้อยนะไม่ใช่หมึกปกติ
โอ้โห
หมึกตัวติ๊ดเดียวกระดองโคตรใหญ่อ่ะ
ไปทึ่งกับกระดองซะแล้ว
เฮ้ยอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากเลย รีบสั่ง
โอ้รีบสั่งก่อนนี้ใช่ไหมครับ
กดจัดสรรครับผมนะ
อุ้ย ไวอ่ะ
ดีมากครับไม่มีตู้ไหนทำได้ครับ
ของผมเป็นหมูหมักงาหมูหม่าล่า เฮ้ย
อยากให้กินพริกไทยดำครับ
ทำไมกดหมูหม่าล่าแล้วมันเด้งอะนะ
ตู้อยากให้กินครับ
อ๋อ
ตู้มันอ่านจิต
หมูทองคำ หมูสามชั้น เฮ้ย
ปลาหมึกอร่อยกว่าครับ
อะไรวะเนี่ย
ปลาหมึกอร่อยกว่า
เฮ้ยมึงไปอยู่ในตู้
เฮ้ยผมรู้ใจตู้ผม
แต่ผมอยากกินไก่อะแต่ไก่มันเขียวไม่อยาก
ได้ครับ
เอาไปกุ้งเฉย
มาเปลี่ยนได้ครับ
มันดูเขียวๆไงไม่รู้
อ๋อ คนละตัวกันครับ
น่าจะเสียแล้วนะตัวเนี้ย
ไม่เสียไม่เสีย
งั้นเอาราดน้ำจิ้ม เฮ้ย
อุ้ยมันพามันเบิ้ลให้มึงเลยเนี่ย
แถมให้ครับอยากให้กินผักเยอะๆ
โอเคน้ำซุป ด้วย
อันนี้เอาออกให้
เอาออกให้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวมา
กดชำระเงินที่นี่
ใช่ครับ
ไอ้แบงค์ของกูถูกกว่ามึง10
เฮ้ยทำไมของมึงถูก
บาทกดเงินสดนะ
ครับผม
เฮ้ย
ดูนะ
นะครับ
ว่าเราจะโดนโกงไหม
โดนโกง
โกงราคาไหม
ไม่โกงครับ
นี่1,000นะครับแบงค์พันจ่ายไปแล้ว
เดี๋ยวตู้เอาไปครับ
เฮ้ยยังไม่ทันสั่งเลยได้ตะเกียบแล้วนะ
เปล่ากูวางเฮ้ยทอน
นี่ครับ
อุ้ย
ตังค์แล้ว
มาแล้วครับ
เอาดึงไม่ได้
ดึงไม่ได้ครับหยิบเอาครับ
เกือบพังแล้ว
<laughs> ถูกไหมครับ
ผมเป็นคนไม่ค่อยนับเงินทอนนะ
ด
โอเคครับ
ี
ปกติก็ใช้แบงค์พันแล้วไม่เคยได้ทอนเลย
ไม่ กำไรแล้วตู้
ปกติคือแบงค์พันคือแบงค์ย่อยที่สุดของผมครับ
อยากจะรบกวนสัก30,000นะฮะ
โอ้
เย้
ได้ยินไหมตู้
เฮ้ยขอแบงค์ย่อย
นี่ผมขอถามหน่อยครับ
<laughs> ได้ครับ
หมูทองคำนี่เอาทองคำมาจากวัดป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
มันเคี้ยวไม่ขาดไม่ละลายด้วย
จริงเหรอครับ
ลองไหมครับ
อ๋ออันนี้หมูเขาทำพิธีมาแล้วครับทองจะเหนียวนิดนึงครับ
พิธี11 วันวะ
<laughs> อันนี้เอามาตั้งที่นี่ที่แรกเลยครับ
โอ้
ที่พี่แบบให้โนหนึ่งเลยครับ
นี่ล้ำว่ะสตูโนหนึ่งก็ต้องมีของที่เป็นโนหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับอันนี้โนหนึ่งเลยครับที่สตูยังไม่ได้กินกันเลยครับ
โคตรเจ๋ง โอ
โอ้
้
มันถูกกว่ามันได้เยอะกว่าวะ
ก็เรามีของมาแลกฮะไหนๆก็เป็นสตูแห่งการให้โนหนึ่งฮะ
อ๋อครับผม
เราก็แลกคืนตู้นะเขาเก็บพระบิดา
ต้องโยนครับอันนี้
โยนเข้าไปเหรอ
ต้องโยนขึ้นไปครับต้องโยนอย่างเดียวครับ
เอาไป
เดี๋ยวตู้จะกดกิ่งขอบคุณครับ
ตู้ต้อง
เป็นไงขอบคุณ
โอ้
เอ้ยตัวนี้
เป็นไง
อาปาก
ฉลาด
ตู
ตะเกียบ
จริงว่ะ
้ฉลาดครับ
เฮ้ย
เอา
กูว่า
ลองชิม
ลองชิมชิม
ตรงๆนะ แม่งเหมือนผู้กำกับอะตอนนี้
ผมไม่เลือกครับ
ผักดูเก่าๆอ่ะ
กูอร่อย
ไม่เก่าครับเป็นผักวินเทจ
หมดเดี๋ยว
เฮ้ยอร่อยกูหิวแล้ว
ไม่พอเพิ่มน้ำซุปได้เพิ่มน้ำซุปได้นะครับ
เฮ้ยอร่อยอร่อยเฮ้ยรสชาติไม่ได้เล่นๆนะ เขาลองรอเ
เดี๋ยว
นึงอะ
ฮ้ยน้ำซุปอร่อยอ่ะ
ไม่งงเห็นไหมน้ำซุปอร่อยเห็นไหมตู้เขาชม
เออกินอะไรดีคะเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
เลือกไม่ถูกใช่ไหมครับอ๋อตู้ผมมีระบบการสุ่มครับ
สุ่มเนี่ย
สุ่มได้ครับกดเลยฮะ
กดเลยนะ1 2 3
กดเลยครับ ได้เห็นไหมรู้ใจ รู้ครับ
ระบบสั่งการเสียกดแล้ว
กดเร็วนี่ครับ
กดแล้วค่ะโอเค
กดเลยครับ
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหมอ่ะ
จัด ไปเลยครับ มาอยากให้กินซุกี้มากกว่าครับเพราะว่าสุ่มกับคุณเลือกไม่ได้แล้วครับ
อ้าว
เอา
ใช่ก็มันสุ่มมาให้แล้วไง
ใช่ครับสุ่มให้ครับไม่สามารถเลือกได้ครับ
เอา
เนี่ยคิดเงินให้แล้วครับ200 บาทครับชุดนี้โหถ้าเกิดสาวนี่อาจจะได้เงินทอนแบบเยอะก็ได้นะครับ
เหรอ
ถ้าเป็นผู้หญิงครับใช่ครับลองพูดเสียงหวานๆกับตู้ครับ
ตะเกียบในกล่องไหมคะ ตู้ค่ะลดเหลือ100 เดียวได้ไหมคะ
นี่ครับโหยังไง
เฮ้ยโอ้ย
ยังไงครับ
ตู้เล็บอย่างเหลืองเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตู้ครับมันเป็นเครื่องโจรครับที่
ตู้อ่ะเมื่อกี้ อ๋อเป็นทอง
ใช่ครับเป็นทอง
อ๋อ
อร่อยใช้ได้
เฮ้ยดี
ลองดูครับ
จิ้มอร่อย
ซีฟู้ด อร่อยจริงว่ะ
เอออร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย
อร่อย
น้ำจิ้มเขาดี
รสชาติเหมือนเลย
เหมือนซีฟู้ดเหรอครับ
อร่อยมากค่ะทุกคน
ครับผมเหมือนซีฟู้ด
โอเคครับ
ผมอยากสั่งบ้างแล้วครับ
อ้าว
ให้เลยครับ
อะไรวะ
ข้าวเกรียบอร่อยครับ
ออเดิร์ฟแล้วมึงต้องกินด้วยไม่งั้นตู้
อ๋อ
ใช่ครับ
เสียใจนะมึงต้องกินคนเดียวเลย
ต้องเสียใจ
ทำไมกูคุ้นๆนะอันเนี้ย
ใช่ไงก็เพิ่งให้เขาไปไง
ผมไม่
มันแบบ
อยากสั่งเลย
โอ้โหมึงไม่ต้องสั่งเลยอ่ะ
ใช่ครับตู้รู้ครับว่าอยากกินอะไรครับ
กูเป็นใครเนี่ย เอาจ่ายตังค์เลยแล้วกัน
จ่ายตังค์อย่างเดียวครับ
เกียบอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตู้ดูดตู้ดูด
มึงได้แค่ข้าวเกรียบนะ
อย่างนี่อันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
อ๋อนี่อันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
นี่ครับทอนเร็วเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ของมึงเท่าไหร่วะยู
ขาดทุนยับโอเคเรารอตู้อาหารก่อนดีกว่า
หมด อ๋อตู้บอกว่าได้แค่นี้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงตากล้องกับตู้มันเป็นบลูทูธกันไหมนะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย
เขารู้ใจครับเขาส่ง
เป็นไง
อ๋อนี่ครับได้แซ่บหลายข้าวเกรียบปลาทูเขาว่างั้น
บอสครับ
จะลองชิมดูไหมครับ
ตู้โนหนึ่งมันโกงผมครับ
ตู้โนหนึ่งมันโกง
เฮ้ยทำไมได้ข้าวเกรียบอ่ะ
ลองชิมดูครับ
มึงให้เขาด้วยสักคำครับบอส มึงตู้หมูกระทะหรือตู้ข้าวเกรียบครับเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมาแล้วมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มานี่ครับ
มึงไม่มีมือแล้ว
เออมา
อ๋อผมจะชิมนะว่าน้ำจิ้มอร่อยจริงหรือเปล่า
ได้ครับ
เฮ้ยอร่อยจริง
ว่าไงตู้ผมดีใจผมจะกดกิ่งเนี่ยไม่ไงกด
อร่อยจริง ก็ขอบคุณแล้วโอเค
สั่งบ้างนะ
กดจะสั่งเมนูเลยครับ
มาล่า
ฮะ
โอ้
นี่ไง
โอ้ย
ย
อันนี้คือจัดเซตให้เลยครับแบบรู้เลยว่าจะต้องกินกับอะไรครับ
ตู้แม่งรวนจัดอะ
หยอดเงินเลยครับ
เอาอย่างเดียวเลย
200
เล่นแล้วกูไปไม่ถูกเลย
ลองใส่ไป100 เดียวก็ได้ครับลองใส่ไป100 เดียว
ปึ๊บโอ้โหกระชากแบบมีน้ำใจ
ลองดูครับ
รู้ว่า AI เป็นไง อุ้ยผมเห็นวัตถุดิบข้างในเยอะมาก
ใช่ครับ
อุ้ยเป็นล้านตัวกูเห็นน่ะ
ไม่เชื่อมึงหรอก
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้
เอาเหม็นผักเลย
ดูดีกว่าของกูอีก
โอดีกว่าของกูอะ
ไปลองนะ
อิ่มนะ
อิ่มอกอิ่มใจอ่ะตู้เนี้ย
นุ่มมาก
นี่ครับนี่ครับผักมาแล้วครับ
โอ้โหผักตาม
ผักตามครับ
ขอน้ำซุปอีกที่ได้ป่ะ
ขอน้ำซุปครับตู้ครับ นี่มาแล้วครับ
อุ้ยให้หมูมาตั้งชิ้นหนึ่งไปจัดเลยเพื่อน
โหน้ำซุปโคตรเด็ดอ่ะ
นี่ครับ
ดูดิเต็มอยู่เลย
โคตรเด็ดอ่ะ
คือยังไงอ่ะเฟี้ยงครับ
เฟี้ยงเลยเหรอ
ใช่ครับ
จะบ้าหรือไง
ผมว่าส่งทางนี้เด้อ
ได้หมดเลยครับ
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับ
ตู้จะเก็บให้ครับ
เราอยากทดสอบ AI ต้องทนน้ำทนฝน
กันได้
กันลูกเห็บ
ไม่ได้นึกมาเลยอันนี้
เพราะว่าฝนตกลูกเห็บตกยังอยู่ได้เลยตู้เนี้ย
จริงหรือเปล่า
แล้วตู้ผมกดกิ่งท้าด้วยตู้ผมกดนี่ไงกดกิ่งท้าด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ต้องดูนี่ลง
ตู้ผมอยู่ได้สบายตู้อ่ะ
เฮ้ยใจเย็นโกรธอะไรแล้วเนี่ย
ตู้มันกินตังค์ผมอ่ะ185เนี่ยมันต้องบุฟเฟ่แค่เนี้ยไข่กระทะไม่ไหว
แล้วกูจะสาดน้ำเหรอได้นะตู้ผมไม่กลัว
มึงโกรธอะไรกูเนี่ย
สกาหมูกระทะบิน
ลองสั่งดูเอาชุดอิ่มจุใจมา
อิ่มจุใจนะ
กดได้ครับ
เซ็ตรับผักไหม
รับครับ
รับมันต้องใช้ตังค์ใช่ไหม
ไอ้กูมี
โอ้ยเซตนี้เยอะแน่เลย
ได้กี่คนเนี่ยเซตนี้
น่าจะคนเดียวอ่ะ
คือตู้มันจะทำงานเองเหรอ
ใช่ครับเป็น AI ข้างในครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ได้ยินเสียงเชือด
ใช่มันกำลังทำอยู่
อันนี้คือได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับไงแน่นๆเลยฮะ
โคตรแน่นอ่ะ
แน่นๆเลย
เฮ้ยร้อนๆอยู่เลยว่ะอันนี้คือหมูมีเดียมแรเหรอ
น่าจะละลายในปาก
ผมว่า
มาลอง
ลองชิมแล้ว
เฮ้ยตู้บอกว่าขอโทษเอามันร้อนไม่ทันฮะใส่ไปอีกรอบนึงฮะ
อ๋อต้องใส่คืน
ใช่ครับ
อ๋อ
เฮ้ยมีใส่คืนนะเว้ย
เปิดไปนี่คือพระบิดาไปเนี่ย
อยู่นี่ไง
ไม่ใช่มีคนถามหาพระบิดาในนี้ไม่มีฮะ
อันนี้ต้องรอนานไหมคืนไปแล้วอะ
โวยวายได้ครับ
เฮ้ยได้เฮ้ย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 
ดับดับไอ้เอาปืน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายตัว
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ยช่วยดับแล้ว เอ้า
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ไอ้แบงค์แล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
พี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ไม่ตั้งใจพี่โอ้โหโอ้โหอันนี้ไม่ตั้งใจใช่
เกือบไหม้สตูแล้วเนี่ย โอ้ยตกใจแน่
ไม่ตั้งใจแล้วตั้งใจของถังไง
ไหม ไม่ต้องโอ้โห เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย
ไม่ทันได้กินเลยพี่
ถ่านมันไม่ร้อน
เศร้าเลย
สนุกสนานครับตามคำขอตู้หมูกระทะบินของพวกเรานะครับมาอยู่ที่สตู SPD ก็วันนี้ก็ทำตามแฟนๆ
ขอบอกเลยว่าอร่อย
เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยจริง
กูไม่เห็นนุ่มมากอันนี้คือหมูมีเดียมแรเหรอ
เป็นไงพอเปิดร้านได้ไหม
รสชาติพอได้ฮะแต่ราคาโคตรโกง
ราคานึกว่าโอมากาเสะหมูกระทะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณ SPD มากครับทุกคนนะครับก็สนุกสนานนะครับผมอยากให้ตู้หมูกระทะบินไปตั้งที่ไหนก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับฝากติดตามช่อง SPD ด้วยครับแล้วก็บี้เดอะสกาด้วยครับผมลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ